ผมจะเล่าเรื่องความฝันให้ฟัง ฝันเห็นปู่ ฝันเห็นปู่2 คืนติดแล้วนะครับฝันเห็นปู่2 คืนติดแล้วคืนแรกเนี่ย สวยมากเป็นสีขาวแบบมีเขียวนิดนึง มาเลื้อยขดอยู่มันจะเป็น หน้าศาลาแล้วก็มาเลื้อยขดอยู่ แล้ว7 เสียน แยกออกจากกันเป็นงูนะ แต่มี7 หัวแล้วมีหงอน ป๊าดมางามแท้ ป๊าด มาสวยแท้ ป๊าดแต่ไม่ใหญ่นะทุกคนเป็นเหมือนงูทั่วไปเลยแต่ว่ามี7 หัว ก็เลื้อยให้ผมดูอยู่อย่างนั้นนะคนเดียวให้ผมเห็นแค่คนเดียว เสร็จปุ๊บ มีคนเดินมา มีคนเดินมาอยู่ที่วัดนะครับอยู่ที่วัด วัดอะไรก็ไม่รู้เป็นวัดมีหลังคาแดงๆในฝันนะไม่รู้ว่าวัดอะไร แล้วมีคนเดินมางูอันนั้นก็หลบคนไปหลบอยู่เสาแล้วก็เลื้อยขึ้นไปผมก็เลยบอกว่าดูสิดูสิดูดูสิดูปู่สิผมบอกดูปู่สิสวยมากเลยปู่มาให้เห็นนะดูสิดูสิถ่ายรูปเอาแม่ถ่ายรูปเอาแม่เพื่อนก็ไปแอบทุกคนไปแอบไม่ให้คนเห็นนะแม่แอบแล้วก็แบบว่าโผล่หัวมาเหมือนแอบในเสา แอบในเสา แล้วก็โผล่หัวออกมาโผล่เสียนออกมาเสียนสองเสียนอะไรแบบเนี้ย ตาหักตาหักทุกคนแล้วก็เลื้อยขึ้นไปเลื้อยพอคนมาเยอะๆก็พยายามเลื้อยขึ้นเลื้อยขึ้นเลื้อยขึ้น เลื้อยขึ้นไปบนหลังคา แล้วพอมีคนมาเยอะ ทุกคนพอขึ้นไปสุดบนหลังคามีคนมาเยอะๆคนต้องมองขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหม ใหญ่ขึ้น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 ใหญ่มากใหญ่แบบคับฟ้าเลยใหญ่มาก7 เสียน ผมว่าป๊าดป๊าดเบิ้งไม่หันใหญ่ขึ้นแล้วนั่นเห็นไหมเห็นไหมถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปผมมาแบบนี้ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ผมบอกให้ถ่ายรูป นะครับถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ในฝัน
แล้วก็เห็นแล้วเห็นแล้วก็ลางลางลางแล้วก็หายไปแล้วปู่ก็หายไป พอหายไปเสร็จปุ๊บ ผมก็ตื่น ขึ้นมา ผมก็จำไม่ได้นะว่าตัวเองฝันน่ะ จนผมไปเห็นใน เรื่องเล่าเช้านี้ช่องของสรยุทธ์ที่เขาโพสต์เรื่อง มีงูเข้าบ้านแล้วเขาสวดมนต์น่ะมีงูเข้าบ้าน แล้วที่เขาสวดมนต์เพราะๆมีใครเห็นไหมในเพจของสรยุทธ์อ่ะผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเมื่อคืนฝัน ผมก็เลยเล่าให้อู่ฟัง
2 วันแล้วพี่
เล่าให้อู่ฟังเมื่อวาน ฝันแบบนี้แบบนี้ว่าเห็นงูแบบก็เลยนึกขึ้นได้ว่างูอันนั้นเหมือนที่ไหน อุ้ยเหมือนพญานาคที่ผมกำลังจะสร้างเนี่ยปู่ศรีสุโธที่ผมกำลังจะสร้างเนี่ยเหมือนเลยลักษณะเสียงเหมือนกันเป๊ะ แต่ก็ดูเป็นรูปปั้นแต่ว่ามีชีวิตเลื้อยไปเลื้อยมา ผมก็เลยมานึกป๊าดนี่มันปู่นี่นา ผมก็ขับรถใช่ไหม เมื่อวานผมก็ขับรถผมก็นึก ในใจคนเดียวนะไม่กล้า ขับรถตอนกลางคืนผมก็นึกในใจคนเดียวแล้วก็ไม่กล้าเล่าให้อูฟังว่า ผมคิดอะไรผมคิดว่าโอ้อยากเห็นปู่มันเป็นจังเลยผมอยากเห็นพญานาคเป็นแบบด้วยตาเนื้อจริงๆเลยเห็นที่เป็นกายหยาบของท่านเลยเคยเห็นแต่กายทิพย์อยากเห็นที่เป็นพญานาคจริงๆอยากเห็นได้เนาะปู่อยากเห็นเป็นจริงๆเลยอยากเห็น กายหยาบปู่ เมื่อคืน ผมก็ฝันว่า ผมไปเล่นใน หนองน้ำหนึ่งไปเล่นน้ำในหนองน้ำหนึ่งนะครับ เป็นทางเป็นเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วก็ รู้ว่าจะมีพญานาคมา ผมก็บอกว่าจะมีพญานาคมานะเนี่ยเวลาประมาณเที่ยงเนี่ยรอถ่ายรูปเลย ในฝันนะครับ รอถ่ายรูปเลย คนที่มารอผมอะคนที่ผมบอกอะเขาก็แบบว่ารอไม่ไหว เขาก็เลยกลับไปก่อน เดี๋ยวเที่ยงค่อยมาเพราะว่าตอนนั้นนะประมาณ9 โมง ในฝันนะครับประมาณ9 โมง ผมก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเที่ยง พญานาคจะมา รอดูสิเขาบอกรอไม่ไหวเดี๋ยวตอนเที่ยงค่อยมา ผมก็รออยู่2 คนกับอู ผมก็รอดู2 คนกับอูกับเด็กคนหนึ่งกับข้าวหอม ผม ก็นั่งรออยู่ในริมหนองน้ำอันนั้นนะ เป็นเหมือนแม่น้ำมันเป็นเส้นยาวๆเสร็จปุ๊บมันเป็นหนองน้ำที่น้ำไม่ได้เยอะ แล้วมันก็มีงูลอยมาทุกคน เป็นเหมือนปู่ดำเลยอะสีเหมือนปู่ดำเลยนะแต่ผมรู้ในฝันคือรู้ว่าเป็นปู่ศรีสุโธ สีคล้ายๆปู่ดำเลยเป็นเหมือนงูเห่าจริงๆแต่ว่าไม่ใช่งูเห่าแต่ว่าเป็นเหมือนปู่ดำแต่ว่ามีแผลพังพานแล้วก็มีเจ็ดเสียนแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็บอกให้ผมอะมานั่งแล้วก็แบบว่าให้ผมอะคือไม่ใช่บอกให้ผมพองูเลื้อยมาผมก็ไปนั่งบนหลังงู แล้วก็งูก็แบบว่างูก็ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ยกอันนี้เป็นลำตัว แล้วก็ยกหัวขึ้นมาตรงหาง ยกหัวแล้วแผ่พังพานมาตรงหางอะ แล้วผมก็นั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเหมือนแผ่พังพานแต่ไม่ได้แผ่แต่มีเจ็ดเสียน เพื่อที่จะให้ผมถ่ายรูปผมก็บอกให้อู่ว่าเอา คุณถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยผมก็เซลฟี่เลยจ้า ใช้กล้องผมยังจำได้ผมยังใช้แอปผมก็ยังบอกว่าใช้แอปด้วยจะได้สวยๆผมบอกแบบนี้ใช้แอป Beauty Plus ด้วยจะได้สวยๆหน้าจะได้สวยๆ นะครับ ก็ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปผมก็แบบ แล้วงูเนี่ยมาตอน9 โมง เขากลับไปปุ๊บงูมาปั๊บเลยปู่มาปั๊บเลยผมก็แบบ2 คืนติดเลยได้นี่หรือว่าเป็นเพราะว่า เราผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะความฝันนี้มันเป็นเพราะว่า ผมนึกในใจว่า อยากเห็นปู่จริงๆหรือเปล่า แล้วผมเก็บไปคิดมันเป็นจิตใต้สำนึกหรือเปล่าหรือว่าอะไรก็ ต้องใช้วิจารณ์ในการรับชมเอา เดี๋ยวผมเขียนแนวทางให้ เดี๋ยวผมเขียนใบให้ เห็นบ่เริ่มปรากฏตัวมาแล้ว ทางขอนแก่นฝนตกหนักอ้าว ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ต้องมีความนับถือแล้วก็เกรงใจอาจารย์ด้วยใช่ สองตัวมีบ่จากกะขีดเส้นให้ยูเด นี่เดกะขีดเส้นให้ยูสองตัวสองตัวแหมมันก็บ่ได้ยากตัวยายโอ้ยเจ้ากะสลับเอากะบ่เป็นบ่ สองตัวเจ้ากะตัดซื้อติกะ05กับ55จังซี่แหมมันก็บ่มีตัวอื่นตัว
อาจารย์เขี้ยวปู่ที่หักหนูเห็นเป็นตัว
หนูเห็นเป็นตัวเลข450หรือปู่จะให้โชคนั่นเห็นไหมล่ะ
หาอยู่
บอกมันสิ
โทรศัพท์ผมมาดิ
บอก ก็ลุงไลฟ์สดเสร็จแล้วลุงก็ไปแล้วหลานก็นั่งไปกินข้าวทุกคน นะทุกคนผมอาจจะไม่ได้แบบว่า ผมอาจจะไม่ได้แบบมีคำที่สวยหรูนะคะผมอาจจะไม่ได้มี อะไรที่วินิสมาลาแต่ว่า ผมมีใจบริสุทธิ์ที่อยากจะชวนทุกคนมาทำบุญอยากจะชวนทุกคนได้มาร่วมสร้างด้วยกันได้มาเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่ได้มาร่วมสร้างด้วยกัน นะครับ